รายการต่อไปนี้เป็นรายการเฉพาะผู้ใหญ่
มีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา
เด็กและเยาวชนไม่ควรรับชม
ครับประกาศสวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเว็บ LSM 99 Star โกงไม่มี happy แน่นอน มีทุกบริการครบจบกันเลยในเว็บเดียว วันนี้ผมจะพามาเล่นในค่ายเกมเซ็กซี่ครับผม เกมที่ผมจะเล่นในวันนี้ก็คือ เสือมังกรครับ หรือมังกรเสือนั่นเอง งงแล้ว <laughs> มังกรเสือก็ได้ครับผม ตามชื่อภาษาอังกฤษครับเพราะว่าชื่อเขาเขียนว่า Dragon Tiger เนาะ แต่ถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเป็นเสือมังกร ประมาณนี้แหละครับ โอเค มาดูที่โต๊ะกันดีกว่าครับผม โอ้ไปที่โต๊ะน้องเมแกนเลยครับ เพราะว่าโอเคครับ เล่นมาได้สักพักหนึ่งแล้วด้วย อาจจะมีปัญหาเรื่องการดาวน์โหลดนิดนึงครับผม เพราะว่าตัวเซิร์ฟเวอร์มันอยู่ต่างประเทศนะครับ ต่อให้เน็ตเร็วแค่ไหนก็อาจจะมีปัญหาเรื่องเกิดการ ping หรือว่าเกิดการดาวน์โหลดได้นะครับผม พอดีเลยครับ ไพ่เพิ่งหมดพอดีครับผม เดี๋ยวเราย้ายห้องกันนะฮะ ไม่เป็นไรครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลากันเนาะ โอเค ก็คงมีเหลือห้องเดียวครับ เมื่อกี้ที่เพิ่งกำลังเพิ่งเล่นเลยด้วยซ้ำ ไปเดี๋ยวเราต้องมาเล่นห้องนั้นกันแล้วแหละ เสือมังกรโต๊ะที่32นะครับ เกมนี้เป็นเกมที่สนุกครับผม ไม่แพ้กับแนวบาคาร่าเลย เพราะว่า เป็นเกมที่มือใหม่เหมาะกับมือใหม่เล่นได้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีความซับซ้อนของเรื่องตัวไพ่ มัน เป็นการวัดไพ่แบบใบต่อใบเลยนะครับผม เอทก็มีค่าเท่ากับ1ครับ2ถึง10ครับผม แจ็ค11แหม่ม12 แล้วก็คิง13ครับผม เป็นไพ่ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ วัดกันง่ายๆอย่างนี้เลย เราก็มีเพียงแค่ดูตัวเขาไพ่หลักแล้วเขาไพ่รองนะครับผมแต่วันนี้ผมไม่ได้จะใช้หลักการนั้นครับ วันนี้ผมจะใช้หลักการเดินเงินครับผม หรือการใช้ทบเงินเอาก็นั่นเองนะครับ
Okay.
โดยตอนแรกนะครับผมออกไปที่ฝั่งเสือก่อนเลย ผมจ่ายหนักไปเลยที่500บาทครับ เดี๋ยวมาดูกันซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม โอ้โห ถือว่าสูสีมากครับผม แต่เสียดายว่าฝั่งมังกรเป็นแหม่มเข้าครับ ไม่เป็นไรครับ ปล่อยไปก่อนครับผม ตอนนี้เราเสียไปแล้ว500บาทนะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวมาดูกันใหม่ครับ โอ้ทางไพ่ออกมาเป็นปิงปองด้วยครับผม ตัวเขาไพ่หลักนะ โอเค เรามาดูซิว่าไพ่ต่อไปเนี่ยจะเป็นอะไรนะครับ ถ้าโดยปกติเนี่ยอาจจะตัดขึ้นมาได้นะครับผม ตัดขึ้นเป็นมังกรครับ แล้วตอนนี้ผมใช้หลักการเดินเงินด้วยครับผม ผมอัดขึ้นไปที่ 1,500 บาทครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
มาดูซิว่า ผลลัพธ์จะเป็นยังไง อุ้ยได้กรอบครับผม เป็นแจ็คครับ 11 แต้ม เสือเข้า ได้มา 1,300 ครับเห็นไหมครับผม ผมได้กำไรมาหน่อๆ 2,500 บาทเรียบร้อยแล้วครับผม อันนี้เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับผม เพื่อนๆสามารถนำไปลองใช้ได้นะครับ เรียกว่าหลักการ เดินเงินนะผม หรือว่าทบเงินนั่นเอง นะ โอเค แล้วก็ต้องดูเขาไพ่หลักประกอบด้วยนะครับว่า แนวโน้มที่มันจะออกเป็นยังไง เราจะออกฝั่งตรงข้ามนะครับ นี่สลับกันไปเรื่อยๆครับผมนี่ผมกลับมาที่เสืออีกแล้วผลลัพธ์จะเป็นยังไงไม่เป็นไรครับผมแต่ผมแทงไปก่อนนะครับลงที่ต่ำไว้ครับนี่ผมแยบไปแค่100บาท
สุดการวางเดิม
เดี๋ยวมาดูซิว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงโอ้โหมังกร8แต้มครับเสือ2แต้มช่างครับผมไม่เป็นไรครับ
เสือสอง
ก็ไปครับ100บาทครับผม
มังกร
ตอนนี้ผมเท่ากับว่ากำไรผมหายไป100นะเหลือ 2,400 บาทแล้ว โอเคตอนนี้เอาใหม่ครับผม
การวางเดิมพัน
คิดว่าจะเป็นอะไรเอ่ย
ตารางสถิติได้นะคะ
จากเขาไพ่หลักแล้วนะครับผมมีความเป็นไปได้ว่าจะเกิดเป็นเขาไพ่มังกรนะครับผม บวกกับว่าผมใช้สูตรในการ เดินเงินด้วยนะครับผมบวกไป900บาท ของฝั่งมังกรนะ มาดูไพ่ซิว่าใช่หรือไม่
เดิมพัน
น้องเต้นแบบ ดูมีความสุขมากเลยนะ9ครับโอ้โหสูงครับผม เสือเป็นชักเข้าชักออกอยู่2ครับผมโอเคครับเห็นไหมเพื่อนๆตอนนี้สกอร์ไม่ขึ้นครับแต่ไม่เป็นไรครับเงินผมเข้ามาแล้ว ก็เป็นอีก 1,800 บาทนะครับผม
ความโชคดี
เท่าผมว่าได้กำไรอีก
คุณนะคะ
ได้มาอีก900บาทจากเมื่อกี้ 2,400 นะครับผมเห็นไหมกำไรผมบวกมา 3,000 กว่าแล้วครับ สบายๆเลยเห็นไหมครับเทคนิคนี้ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะครับสามารถนำไปใช้ได้ผมแทงใหม่ครับกระโดดไปฝั่งเสือใหม่ครับแยบไปที่ตัวเสือครับ
สิ้นสุดการวาง
เดี๋ยวมาดูกันครับว่าผมจะเสียกี่ครั้งและได้กี่ครั้งนะครับ ถ้าเสือได้ก็ไม่เป็นไรครับผมเพราะว่ามันเอทครับยังไงเราก็ต้องได้ครับผมโอ้โหดันดิวครับ ไม่อยากเชื่อเป็นเอทคู่ครับผม โอ้เอทกับเอทยังเสมอกันได้ครับ
ท่านสามารถตรวจ
ประหลาดแท้จริงๆเลยนะครับผมถ้าเพื่อนๆสนใจเกมนี้อย่าลืมนะครับแอดไลน์กันมาได้ที่ @99v6 ครับเราจะมีแอดมินให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงกันเลยนะเพื่อนๆนะตัวลิงก์จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิปนะครับ โอเคตอนนี้ระบบน่าจะมีปัญหานิดหน่อยนะครับผมตัวแสดงผลมันไม่ปรากฏบนหน้าจอเรานะครับแต่เงินสามารถยังเข้าได้อยู่ตามปกตินะเพื่อนๆโหลดใหม่ครับออกเข้าใหม่ซะเลยนะ
Okay.
โอ้โต๊ะเมแกนก็มาแล้วด้วย แต่ไม่เอาครับเราเล่นโต๊ะเดิมครับผมต้องขอ reload ใหม่ครับ โอเคครับแสดงผลจากตามเมื่อกี้ปรากฏขึ้นมาแล้วครับผมเป็นดิวส์นะครับผมแล้วก็เป็นมังกรนะครับตอนนี้เป็นมังกรยาวเลยนะครับผม
การวางเดิมพัน
โอเคครับเราแยกไปใหม่ครับ
ค่ะ
ทบไปที่700บาทครับผม จากเมื่อกี้ที่เป็นคู่เอทเสมอกันนะครับ แล้วก่อนหน้านี้ที่เราออกไปน่าจะออกเป็นมังกรนะผม
สิ้นสุดการ
ตอนนี้ผมกลับไปที่ฝั่งเสือครับใส่ไป700ครับผม มาดูซิว่าใช่หรือไม่นะครับ
มังกร
โอเคครับไม่เป็นไรครับผมเอาไป 700ครับ
เสือหนึ่งแต้ม
กำไรจาก 3,000 กว่าครับตอนนี้เราเหลือกำไรอยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทครับ เดี๋ยวดูตานี้ครับผม
เดิมพัน เชื่อมั่นในการ
ยังคงออกเป็นมังกรยาวอยู่เลยนะครับ ยังไม่ไปไหนเลย ดูครับผมอัดไปที่มังกรครับ 2,000 ครับผม มาดูซิว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรครับ มาลุ้นกันมาลุ้นกันว่าสูตรผมจะสำเร็จไหม
เดิมพัน
สูตรนี้ควรจะเล่นใช้เวลาในการเล่นไม่ควรเกิน10 นาทีนะครับผมโอ้แจ็คเข้าครับอย่าเป็นกรอบ7ครับเรียบร้อยครับผมโอ้โห สำเร็จครับผมวันนี้ mission ผม complete ครับสูตรนี้ถือว่าผ่านเลยครับผมโอเคครับถ้าเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe นะผมอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆพวกเราสำหรับ EP นี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ